เออไม่มีเช็คเลย
อ่ะเองเช็คโทรศัพท์เองไม่ได้ไง
โอ้กำลัง กำลังคลิปอยู่เฟซบุ๊ก
ไลฟ์ยัง
ไลฟ์ไลฟ์
เน็ตไม่มา
ใช้ Wi-Fi
ไวไฟอะไรหรอ
มันไม่มีไหนเลยเข้าได้
มันใช้อยู่เนี่ยแต่มันไม่เห็นไลฟ์ มันเปิดอยู่นะ เดี๋ยวเขาไปหา
มันก็เป็นทุกวันเนี่ย
เจ็ดคน
เจริญธรรมยามค่ำคืน วันนี้ ก็ หลังจากนำพระสงฆ์สามเณร ได้สวดมนต์ทำวัดและเจริญพระกรรมฐานแล้วก็เข้ามา สนทนาพูดคุย มาพบปะกับกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ในธรรมทุกคนทุกท่าน ที่ ติ๊กต็อก เนี่ย เข้ามาพูดคุยกัน วันนี้ ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอีกวันหนึ่งที่ เรานั้นได้มาประสบพบกัน กี่คนละ
เจ็ดคนครับ
ใครเข้ามาแล้ว ก็พูดคุยกันได้เนาะ กี่คนแล้วเขียว
หกคน
อ้าว <laughs> ทำไมหดลงวะ ฮะ
ยังไม่มีผมไม่ ไม่เคยตกใจได้ไง
<laughs> กดดอกไม้จันทร์ไหมเขียว ฮะ ดูข่าวแต่ละวันแต่ละวันเห็นไหม อากาศก็ร้อนเห็นไหมทุกวันเนี่ย ทุกวันทุกวี่ทุกเวลา ร้อนเป็นปกติไอ้เขียว
ร้อนปกติ
ฮะ ทำไมถ้าทำไมร้อนอ่ะ
แต่ไม่ร้อนยังร้อนกว่าเดิม
เออ มีคนประจำเข้ามาบ้างไหมล่ะ
มีคุณ ต่อ
อืม
เรียนของไปหรือยังอ๋อยังอยู่ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ก็วันพรุ่งนี้จะไป เชิญพระบรมสารีริกธาตุ จากประเทศศรีลังกาไปประดิษฐานเป็นการชั่วคราวนะ ลาน ในฮอของ เซ็นทรัลนครสวรรค์ เพื่อให้ ประชาชนชาวนครสวรรค์ปากน้ำโพได้กราบสักการะ พระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกา ดังนั้นใครที่อยู่ใกล้เคียง หรืออยู่ในเมืองปากน้ำโพนครสวรรค์ก็ ไปกราบสักการะขอพร นะพระบรมสารีริกธาตุ นะซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา ให้ท่านทั้งหลายได้กราบอย่างใกล้ชิด ที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ ซึ่งไปประดิษฐานชั่วคราวเพียงไม่กี่วัน พรุ่งนี้ครูบาก็จะไป ร่วมพิธีอัญเชิญ นะพระบรมสารีริกธาตุไปสถิตประดิษฐานชั่วคราว ให้เหล่าพุทธศาสนิกชนศาสนิกทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาเป็นพุทธานุสติ เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต เป็นกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม นะเปรียบประดุจเราได้เข้าใกล้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะซึ่งนับเป็นมงคล นะเป็นมงคลสูงสุดปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกรมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอย่างยิ่ง งั้นพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมเจ้าก็ดีพระอริยสงฆ์เจ้าก็ดี เป็นสิ่ง ประเสริฐเป็น สิ่งที่ อันเลิศ นะใครบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ประพฤติปฏิบัติตามรอยท่าน ก็นับว่าเป็นมงคลแก่ตัวแก่ตนของเราท่านทั้งหลาย การประพฤติปฏิบัตินั้น โดยเฉพาะเป็นพระก็ตามเป็นโยมก็ตาม เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ตามแม่ชีแม่ขาวแม่พราหมณ์ ก็ต้องดูตัวเองเป็นสำคัญว่าปฏิบัติมาแล้ว หรือบวชมาแล้วเรามีความสำรวมระวังหรือไม่ ถ้าเรายังไม่สำรวมระวังก็แสดงว่าเราไม่ได้ต่างอะไรจากเพศฆราวาส นะบวชมาแล้วจะเป็นพระเป็นเณรเป็นชีเป็น เพศใด ใดก็ตามเป็นนักพจน์ เมื่อบวชมาแล้วต้องสำรวมกายวาจาใจพูดให้น้อย นะพูดให้น้อยต้องสำรวมไม่พูดเสียงดังกระโชกโคกฮาก ต้องรักษาพระธรรมวินัยในฐานะที่เราเป็นพระในฐานะที่เราเป็นเณรในฐานะที่เราเป็นชี นะผู้มีศีลเหนือกว่าฆราวาสทั่วไป แต่ถ้ายังไม่รักษาไว้ยังทำกระโชกโคกฮาก ไม่ต่างอะไรจากคนที่ไม่ได้บวชหรือไม่ต่างอะไรกับตอนที่ตนเองนั้นไม่ได้บวชก็แสดงว่าเรา ไม่ได้มีประโยชน์อันใดเลยที่บวชมาเพราะไม่มีความแตกต่างกันเลยระหว่างบวชและไม่บวช อย่างนี้มันก็จัดว่า ชั้นเลวพอควร นะต้องดูที่จุดนี้ด้วย พิจารณาสำเนียกไปในกมลสันดานให้มาก เส้นผมมันเข้าตาคนอื่นแล้วมองเห็น แต่เส้นผมมันเข้าตาตัวเองมันก็เลยมองไม่เห็นสันดานความเหี้ยความระยำในตัวเอง นั้นต้องดูให้ดีพิจารณาให้ดี ตรงจุดเนี้ย เป็นสำคัญเลย สำหรับนักที่ประพฤติปฏิบัติทั้งหลายพระเณรชี ต้องพิจารณาตัวนี้ให้มาก ความระยำในตัวเองมันมีมากแค่ไหนความหยาบกระด้างความไม่มีมารยาท ถือดีนะหลงมัวเมาในอำนาจ เขาให้ตำแหน่งหน้าที่หรือเขาให้โอกาสทำงานดูแลอะไรแล้วเหลิงในอำนาจอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้เลวเกินไป นะ ต้องพูดจาให้เพราะจะให้คนอื่นเป็นอย่างใจมันก็ไม่ได้อีก เพราะสันดานแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันแล้วอย่าเพิ่งไปว่าเขาดูตัวเราซะก่อน นะพระก็ดูตัวพระเณรก็ดูตัวเณรชีก็ดูตัวชีโยมก็ดูตัวโยมนะว่าเป็นเยี่ยงไร มีความเลวความชั่วความต่ำช้าระยำตำบอนอยู่ในสันดานในกมลจิตขนาดไหน มันไม่เห็นตัวเองที่เขาบอกว่าไม้อ่อนมันดัดง่ายไม้แก่มันดัดยากสันดานมันขุดยากมันมีมากมันก็เลยขุดไม่ได้ละไม่ได้วางไม่ได้ นั้นเราต้องพิจารณาดูจุดนี้ด้วย การปฏิบัติเนี่ยต้องดูทุกอย่าง นะดูทุกอย่างไม่ใช่บอกว่าโอ้ฉันนั่งสมาธิเห็นผีเห็นเทวดาได้เห็นผีเห็นเทวดาได้แต่ไม่เห็นความชั่วที่ตัวเองทำผิดมันดีตรงไหน มันประเสริฐตรงไหนเห็นเที่ยวเล่าสัมผัสมีคนมาหาบางบทมาหารับแลมาหาหรือมีคนมาจะให้ถึงอะไรก็ตามแต่ถ้าไม่เห็นกันสันดานตัวเอง อย่างนี้ไม่เรียกว่าดี ไม่เรียกว่าดีเลย ถ้าดีมันต้องเห็นสันดานตัวเองเห็นความเหี้ยในตัวเองความเลวระยำตำบอนในตัวเองต่างหาก นี่จึงจะเรียกว่าเป็นผู้วิเศษ เป็นผู้ที่เห็น อันวิเศษคือเห็นกิเลสเห็นความชั่วช้าสามานที่อยู่ในจิตในใจของเราต่างหาก อันต้องดูตรงนี้ กี่คนละ
สิบหกคนครับ
มีใครเข้ามาบ้างไหม
ครับผมเรียกโทรบอกครับก็นั่นครับช็อกโกแลต ใจให้ครับ
อืมโยมนันท์ไม่ได้เจอกันนานเลย
แยงบอกกราบนมัสการค่ะ
ใครนะ
แยงถ้ายังคงไหม
อืม เป็นไงใครเข้ามาแล้วพูดคุยกันเนาะสัญญาณชัดเจนไหม ตรงนี้ก็ต้องพาพระใหม่ในโครงการสวดมนต์ทำวัดนะ เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้ นะ
แดงคงบอกครับผมชัดเจนเจ้าค่ะ
โมทนาสาธุ
แดงบอก ขอกำลังใจในการปฏิบัติหน่อยค่ะครูบา
ก็ หมั่นดูจิตรักษาจิตนะนะ ที่สำคัญในการปฏิบัติจะก้าวหน้าได้ไวก็คืออานาปานสติ การรู้อยู่กับลมหายใจ เรียกเอาลมหายใจเป็นวิหารธรรม คืออารมณ์หายใจเป็นแกนหลักแกนสำคัญในการประพฤติปฏิบัติ เมื่อมันฟุ้งซ่านก็ดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ มันไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ เมื่อใดมีโทสะราคะตัณหาอุปาทานเกิดขึ้น หรือมีเรื่องอันใดเกิดขึ้นสภาวะก็รีบดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจ ตามรู้ตามดูอยู่กับลมหายใจ ถ้ามันพลาดพลั้งไปก็เริ่มปฏิบัติใหม่ อย่าไปท้อไปถอยกับมัน นะเราเป็นผู้ที่ใฝ่ในธรรม ก็ตั้งจิตตั้งใจ มันพลาดมันพลั้งมันเผลอเลอกันไปได้ เราก็เริ่มทำใหม่สู้กับมัน นะ ไม่มีใครหรอก ที่จะไม่มีบาดแผลนักรบย่อมมีบาดแผลเป็นธรรมดา นะ ก็ต้องตั้งใจ อาศัยความเพียรไม่มีอะไรที่ ไม่มีใครเราที่ทำไม่ได้ มีแต่คนไม่ได้ทำต่างหากไม่แล้วก็ไม่มีอะไรยาก ที่ยากเพราะเราไม่ลงมือทำ และสำคัญคือความเพียรเนี่ย คนที่มีความเพียรเนี่ยชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย นะ
บอกบางครั้งก็รู้สึกท้อ
ท้อได้แต่อย่าถอย เหนื่อยก็พักนะหายเหนื่อยก็ทำต่อ ท้อให้นึกถึงครูบาอาจารย์ นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์กว่าท่านจะมาเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้เราได้กราบได้ไหว้ มาเป็นเนื้อนาบุญให้เราได้ทำบุญกับท่านเนี่ย ท่านผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาบ้างยิ่งกว่าเราอีก ทำไมท่านยังสู้มาได้เลย เราเจอแค่นี้เราบอกว่าท้อ ก็แสดงว่ายังใช้ไม่ได้ท้อทีไรให้นึกถึงครูบาอาจารย์นะ นึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ท่านเอาครูบาอาจารย์เป็นหลักชัยเป็นหลักของใจ จะได้มีแรงฮึดสู้มีแรงฮึดในการปฏิบัติต่อเนาะอืม
ให้คุณบอกพระบอก ฉากสีผ้าม่านและดอกไม้จัดได้อย่างสวยงามมากๆครับพระ
อ๋อพอดี จัดเป็นการชั่วคราวนะถ้าก็ชั่วสถานที่ใช้เป็นการชั่วคราวก็คือ ตั้งแต่งาน บรรพชาอุปสมบทถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเทพ แล้วก็เป็นการ ทำบุญวันเกิดครูบาทรงธรรมในวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา ก็เลยเป็นสถานที่ชั่วคราวเดี๋ยวหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดเขาก็เก็บสถานที่แล้ว ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศให้ท่านทั้งหลาย ได้ ได้รับชมกันเนาะ สีม่วงนี่ก็คือเป็นสีวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระเทพนะสี สีประจำวันพระชนวานนะ
บอกพระ สวยเจ้าค่ะ
อ่า
ครับพระองค์ท่านสวย
สาธุสาธุ
ปอสัจจะบอกนมัสการพระครูบา
นะฮะพอสัจจะไม่เจอกันนานเลยเป็นไงไปไหนมาบ้าง
เมื่อวานนี้เข้ามาทำวัดเนี่ย
เมื่อวานเข้ามาทำวัดเนาะ
ทำเสร็จจะนอน
เขาทำจบหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็จะเข้ามาดูแป๊บเดียวแล้วก็ไปก็ได้ บางทีคนเวลาเราสวดมนต์บางทีคนเขาเข้ามาดูแล้วเขาก็ไปเขาไม่ได้สวดกับเราไง
สามีหิมะบอกกราบสาธุค่ะ
อืม ไงสัก
สัจวันบอกกราบสาธุค่ะ
สาธุ
คอมเมนต์
ฮะ
หมดคอมเมนต์นะช่วงนี้
หมดคอมเมนต์ อ้าวปอสัจจะไปแล้วเหรอ
อันนี้ต้องทางเงียบๆต้องตัดเข้าโฆษณาสักครู่
มีอ่ะโฆษณา
ครับ ออกจากวันนี้ที่วัดมีงานถวายพระเพลิงหลวงปู่
นโป
ก็แต่งงานหลวงปู่ที่ไปไหว้กัน
วัดป่า
นะ
เรียกว่าท่านเทศนาสอนธรรมเป็นครั้งสุดท้ายคือท่านเอาสังขารท่านมาแสดงให้เป็นธรรมให้เราได้พิจารณา ว่าสังขารร่างกายมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ครูบาอาจารย์เนี่ยละธาตุละขันธ์ไปกี่องค์แล้วแล้วเราได้อะไรบ้าง เราได้อะไรบ้างกิเลสในจิตในใจมันลดน้อยถอยลงไหมปัญญามันมีเพิ่มขึ้นบ้างไหม นะ เขาเรียกว่าสิ้นโลกเหลือธรรม สิ้นโลกก็คือ สังขารร่างกายท่านสลายหายไปแล้วแต่เหลือไว้ก็คือ ธรรมะ ธรรมะปฏิปทาธรรมะปฏิบัติที่ท่านได้ สั่งสอนไว้วางไว้ทิ้งไว้ให้เราลูกหลาน ศิษยานุศิษย์ได้ประพฤติปฏิบัติต่อ เหมือนแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราแม้แต่พระองค์ท่าน ดับขันธ์ไปแล้ว แต่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จ พระบรมศาสดายังคงทรงดอกทรงผลยังเป็นจริง เสมอสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติ ใครปฏิบัติจริงก็ได้ได้จริง ใครปฏิบัติ ละเลาะแหละโลเลก็ยังไม่ได้ของจริง ใครปฏิบัติจริงตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนธรรมของพระองค์ก็ยังส่งดอกส่งผลอยู่เสมอ เนาะ กี่คนล่ะเนี่ย
ห้าคนครับ
อืม
คุณธรรมนาคินบอกกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าเจริญพร
โยมไม่มีโอกาสได้ไปวัด ไม่ได้ ฟังธรรมฝึกปฏิบัติจากครูบาอาจารย์
อ่ามีโอกาสก็มาได้เนาะอืม
คุณปอสัจจะบอกโยมตั้งใจจะทำวัดตามพระครูบาถ้ามีเวลาว่างโยมครับ
จ้าจ้าคือช่วงนี้ที่ทำวัดนี่ก็คือพาพระบวชโครงการถวายพระเทพทำวัด ก็ปกติก็จะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดทำวัดเท่าไหร่อย่างวันนี้ก็ไลฟ์สดทำวัดในเฟซนะ ก็ให้ บุคคลที่ร่วมบุญบวชพระมาก็จะเออเห็นพระสวดมนต์ทำวัดนั่งกรรมฐานก็จะได้โมทนากันเนาะ ที่อย่างเราบวชถวายเป็นพระราชกุศลนะแล้วก็ได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จมหาธีราจารย์ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรรมการมหาเถรสมาคม ท่านก็เมตตาให้พระไตร ทั้งหมดในการบวชพระในครั้งนี้ท่านเมตตามอบไตรมา แล้วก็ได้รับเมตตาจากท่านดอกเตอร์ปนสเสนีวงศ์ณอยุธยาก็ให้ความอนุเคราะห์ ในการนำทีมข่าวช่อง ดับเบิลยู บี ที วี สถานีข่าวเพื่อพุทธศาสนา ในของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์มา ถ่ายทอดสดตลอดงานเนาะ เป็นให้คนทั้งหลายได้รับชม
ขอสัจจะส่งไอติมกับหัวใจครับ
ส่งไอติมกับหัวใจ
ครับ
พอสัจจะ
วันนี้คุณยายเยอะจริง
หืม
วันนี้คุณยายเยอะจริงเนี่ย
ยายอะไร
ยายยายชอบแล้วก็คุณยาย อะไรทั้งอย่างครับ สงสัยเดี๋ยวนี้คนแก่หันมาเล่นโทรศัพท์
<laughs> เอกก็ไปพูดดัง
โอ้
แม่
พอสัจจะบอกเมื่อวานโยมสวดตามพระครูบาได้เวลา ไปวัดก็เลยออกครับ
อ๋อเอาไปเขาช่วยงานวัดด้วยไงโยมปอสัจจะโมทนาด้วยเนอะ หมดหมดรอบนี้ก็มีงานบุญต่อไปก็คือเดือนกรกฎาคม ถวายเทียนพรรษา หกสิบเก้า วัด น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถวายเท่าจำนวนพระชนมายุพระองค์ท่านหกสิบเก้าพรรษา เราก็ถวายทั้งหมดหกสิบเก้าอาราม อันหนึ่งในนั้นก็มีน้อมถวาย หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ด้วย รวมแล้วทั้งหมดหกสิบเก้าวัด ก็จะถวายในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนี่ถวายกลางพรรษาเลยเทียนพรรษานะ เพราะว่างานเยอะจัดปีนี้ก็ตั้งใจว่าเดือนกรกฎาคมจะจัดงานถวายพร้อมทั้งกรกฎาคมก็จะจัดบวชเฉลิมพระเกียรติ นะพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวาระมหามงคล พระชนมายุครบหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษา อีกครั้งหนึ่งนะก็เป็นบุญใหญ่อีกงานหนึ่ง ซึ่งครูบาดำเนินการเป็นประจำอยู่แล้วนะ
อ๋อถ้าจาก หลวงปู่องค์นี้โยมดูแลมาตลอด
ดีดีโยมปอโมทนาด้วย โมทนาในบุญด้วย มีใครถามอะไรไหม
ยังไม่มี
มีญาติธรรม รบกวนบอกว่ารบกวนฝากถามคำถามหน่อยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเขียวก็อ่านเองเนี่ยแอดมิน
แล้วในไอ้นี่เรา บอกเขา ส่วนตัว
ส่วนตัวก็ไม่ต้องถาม หลายคนพูดแล้วมันเลอะเทอะ มันพอครูบาอาจารย์พูดเดี๋ยวคนนู้นก็แทรกคนนี้ก็แทรกแล้วจะไปว่าคนอื่นเขา บางวันบางคนไปว่าคนนั้นพูดไม่ดีคนนี้พูดไม่ดีแต่ตัวเองพูดขึ้นมา ไม่ได้ เข้าสู่โหมดเงียบไปสังกะรีเขียว โยมปอยังอยู่ป่ะ
ไม่เดี๋ยวนี้ยัง
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ประพฤติปฏิบัติต่อไป กี่คนดูอะ
แปดคน
แปด
แปด
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการพูดสั้นๆแล้วก็ ช่วงนี้ก็ครูบาก็ไม่ค่อยเต็มที่เหมือนกันเพราะว่า เหมือนว่ามันร้อนจัดนะใจมันสั่นๆอยู่ตลอดเวลามันจะคอยเต้นไม่เป็นจังหวะอยู่ตลอดเวลาพอหัวใจมันเต้นไม่เป็นจังหวะเนี่ย หน้ามันก็จะคอยจะมืดแล้วก็หายใจมันจะติดขัด อยู่ตลอด เราก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายขอเป็นกำลังใจให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ส่วนท่านใดติดตามข่าวสารงานบุญก็ที่หน้า เฟซก็ได้หรือรับชมงานที่สำเร็จแล้ว หรือกิจกรรมที่ครูบาดำเนินการอยู่ก็ดูที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้ก็จะลงเป็นภาพคลิปวิดีโอไว้ การไปอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ไปเอาธรรมะจากท่านนะ นะไปเอาธรรมะจากท่านไปเอาคำติเตียนจากท่านที่ท่านตำหนิติเตียนสิ่งใดเรามาแล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขประพฤติปฏิบัติไม่ใช่ไปแล้วไปอยากรู้อยากลอง มันไม่ได้เกิดประโยชน์ในการอยากรู้อยากลองนะ แสดงว่ามันไม่เป็นประโยชน์แก่ตัวเราด้วย บางคนบอกอยากลองเพื่อให้เกิดความศรัทธาในใจแล้วมันได้อะไรกับอีการไปลองล่ะ การไปลองดีมันดีแล้วถ้าไปเจอมันก็สุ่มเสี่ยงต่อการโดน กรรมในเรื่องของปามาสในพระรัตนตรัยนะ มันอันตราย นะอย่าไปรู้อย่าไปลองอะไรให้มันมากเลยกับครูบาอาจารย์ บางครั้งบางคราวมันอาจจะไม่เป็นดังที่เราอยากจะลองก็ได้ เพราะท่านเห็นว่ามันไม่เป็นประโยชน์แต่ท่านก็จะไปสนท่านก็ไม่สนใจหรอก นะให้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติเอาธรรมะจากท่านนะดีกว่า เราขอโมทนากับทุกคนทุกท่านเจริญพร